หยุดนะ
จัดการ
ลมแรงประทะ จ้องหน้าแม่พัก
ตาย
แม่เธอสวยจับถูกใจ
หยุดนะ
ใหญ่มารบรักขับไล่
ยังไม่ได้วิ่งนะยังไม่ได้วิ่ง
ไม่กลัวโชคร้ายทลาลบเดี๋ยวพี่มา
ไปรับตังค์ก่อน
ไอ้เมิร์ฟแม่กูยังไม่ถึงสักทีวะ
อย่าไปกลัวมันเราก็มีฝีไม้ลายมือองค์หญิงไม่กลัวมัน
ไม่กลัวอยู่แล้ว
เห็นท่าไม่ดีเดี๋ยวคว้างระเบิดเลย
กล้าดีอะไร จะทำร้ายพระเชษฐาของเรา
ใช่
ขอบคุณรางวัลน้ำใจมอบให้กับผู้ใหญ่ทุกคนและทุกคนด้วยนะครับ ไอ้นัดรางวัลมึงไม่มีมั้งเลย
ขอบคุณคุณแม่ชาวอย่างแทนด้วยนะครับ
ได้ยังลูกไม่เอาไม่เอา แม่จ๋ายังไม่ได้รางวัลนะแม่นะ
อย่าคิดว่าชั่วเพราะเกิดเป็นชาย
อย่ามาผลักพี่นะ
เออเจ็บ
ทำไม อย่านะ
พี่เป็นคนไม่ยอมคนนะอย่ามาผลักพี่
อย่าหืออย่าอือ
ขนาดแม่มันยังถีบตกบันไดซะเลย
เดี๋ยวก็เอาเรื่องจริงมาพูด
ชีพไม่เสียดายลองดู ถึงเราเป็นสาว ก็จะสู้ แม้ไม่ใช่คู่เหมาะสม
ลูกพ่อหมี
รูปร่างก็ดี งามเสียด้วย
อย่ามาปากหวาน
อย่ามามอดมวย เพราะดา
ไม่ใจอ่อนหรอก
บพี่มันคม แทงเข้านะครับ
เดี๋ยว
ไม่ได้ พูดครับ คู่คม
เดิมพี่คงแน่กันหรือไม่แน่กลัวมีเพียงแค่ สนิม
เดี๋ยวพี่จะพิมพ์ ได้ถ้าจะแทง พี่จะออกแรงเข้าโท
มันพูดถึงมีดใช่ไหม
กลัวแทงไม่เข้า
ไม่
ทิ้งไว้เพียงคราบก็เพราะพี่ดาบ ไม่คม
เออ มันดูถูกมั้ง
ดูถูกมากเกินไปเห็นไหม
เอาไว้ เจอดาบ เฮ้ยเราอยู่ล่างเว้ย
ฝ่ายหญิงอย่ายอม ฝ่ายหญิง เดี๋ยวอ่ะฝ่ายหญิงอย่ายอม
เป็นไงฉันไม่ยอมใครอยู่แล้ว วันนี้ทำไมกูกระชุ่มกระชวยจังวะ
แหม ก็นางหลวงพรเทพมีแต่แก่
เดี๋ยวนะ
ไอ้ปากส้นตีน
ตบปากตั้งอายุ
เอาเลย
เอาหวานเสียว
ตบวะ
ไปกวนพ่อเขายืนดูอยู่เดี๋ยวก็โดนส้นตีนแล้ว
พ่อหมี พ่อหมีครับ
พี่ เรียกพ่อได้ไงพี่
ทั้งพ่อทั้งแม่เลย
มันปลุกลูกสาวมันทีเรียกพี่เรียกพ่อเลย
ตบวะ จะหนีไปไหน
ไปเอ๋
โอ้
ไปเอ๋
ไปอีกต่อยมา
โอ้ยโอ้ยไปผุดไปเกิดเถอะอีเหี้ย
ไอ้ยังไงก็มายังไง
พี่นาง
แหม
ฟังข้าพเจ้าก่อนเถิด
เลือกกันด้วย
ด้วยการครั้งนี้ข้าพเจ้าคิดว่าแม่นางกำลังเข้าใจข้าพเจ้าผิดข้าพเจ้าไม่ได้มีเจตนาร้ายที่กวดฟันพี่ชายท่านมา ข้าพเจ้ามีเหตุผล แต่ก่อนที่เราจะคุยกันเปิดโอกาสให้หมาของหมาหาดเล็กของเราคุยกันก่อนได้ไหมเพื่อน
เพื่อน
ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ
จัดการเลย
ไป